กันอยู่หรือเปล่าหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วมีการประชุมของคณะอนุกรรมการคณะกรรมการชุดใหญ่สิไม่ใช่ชุดเล็กแล้ว
อืม ครับอืม
เป็นชุดใหญ่ที่เขาประชุมกันแล้วได้ข้อสรุปว่าตอนนี้ยังไม่ฟันธงนะ
อืม
ว่าจะแจกเมื่อไหร่แจกคนกลุ่มไหนแจกใครบ้างเพราะว่าจะต้องไปตั้งกรรมการชุดเล็กขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อไปพิจารณาดูเรื่องของรายงานการศึกษาของปปชที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะนายกก็บอกว่าก็อยากจะให้มันรอบคอบไง
ครับ อืม อืม
อยากจะรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายจะได้ไม่มาถูกวิพากษ์วิจารณ์
ช้าแต่ชัวร์
เออช้าแต่ได้ชัวร์นะเนี่ยค่ะได้แน่ๆถึงแม้จะเลื่อนอ่ะแต่ก็ได้
ครับ
นี่และทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคือฝ่ายค้านตอนนี้เขาจับตาดูกันอยู่
อืม
ว่าเอ๊ะที่ไม่กล้าฟันธงออกมาชัดๆเนี่ยว่าเงื่อนไขจะแจกอะไรอย่างไงไทม์ไลน์เมื่อไหร่เพราะว่ากลัวหรือเปล่าว่าองค์กรอิสระตอนนี้เขากำลังรับดาบรออยู่
อืม
เพราะถ้าฟันธงออกมาว่าจะทำแบบไหนเนี่ยอันนี้เข้าทางเลยเออมีคนไปร้องแน่
ครับ อ๋อเออ
เออทีนี้หนึ่งในหน่วยงานที่ตอนนี้น่าจะรับดาบรออยู่แล้วก็คือกรรมการปปเออขออภัยกกต
ครับ
กกตตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะทางด้านของคุณอิทธิพรบุญประคองประธานกกตออกมาบอกเลยนะบอกว่าเออหลังจากที่ปปชมีข้อห่วงใยออกมาว่านโยบายหาเสียงที่จะต้องใช้เงินจะต้องส่งเอกสารและแสดงถึงวงเงินที่จะใช้รวมไปถึงที่มาของเงินประโยชน์และความคุ้มค่าความเสี่ยงและผลกระทบกกตก็ต้องไปดูว่าพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครรับการเลือกตั้งเนี่ยได้มีการส่งเอกสารตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด แล้วหรือไม่
อืม
หากส่งช้าจะมีค่าปรับด้วยนะหน้าที่ของกกตตามพรปว่าด้วยพรรคการเมืองไม่ได้บอกให้กกตต้องดูนโยบายที่เสนอมาว่าถูกต้องตามที่แจ้งหรือไม่ส่วนที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นนโยบายที่ไม่ตรงปกเพราะว่าตอนแรกเนี่ยรัฐบาลไม่ได้บอกนี่ว่าจะกู้เงินมาใช้ดำเนินนโยบายนี้ประเด็นนี้ยังไม่มีข้อยุติของการดำเนินนโยบายของรัฐบาลแต่ถ้าปรากฏข้อเท็จจริงแล้วก็อาจจะเข้าตามอำนาจหน้าที่ของกกตก็ได้ดังนั้นต้องไปดูจริงว่ารัฐบาลจะดำเนินการตามที่หาเสียงเอาไว้หรือไม่ค่ะ
จะหาเสียงนโยบายที่ต้องใช้เงินต้องส่งเอกสารให้กกต.แสดงถึงที่วงเงินและที่มาของเงินประโยชน์ความคุ้มค่าความเสี่ยงผลกระทบหน้าที่กกต.ก็ต้องดูว่าพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครเข้ารับการเลือกตั้งได้ส่งเอกสารตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ให้กกต.ครบถ้วนแล้วหรือยังหากไม่ครบเราทวงได้แล้วก็ส่งช้าก็มีค่าปรับหน้าที่ของกกต.ตามพรบพรรคการเมืองมีเท่านี้ครับไม่ได้บอกให้เราต้องไปดูว่านโยบายที่เสนอมาเนี่ย ถูกต้องทำความเสียหายหรือไม่ไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกกต.ครับ
ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือตอนนี้กกต.อ่ะเขาดูอย่างเดียว
อืม
มีหน้าที่ดูอยู่
ครับ
ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
อืม
ไม่ได้ไปเบรกนะแต่คือ
เสนอแนะได้
คือรอให้รัฐบาลอ่ะ
อืม
ทำก่อน
ครับ
สมมติว่าบอกจะไปกู้เงินใช่ไหม
อืม
รอให้รัฐบาลกู้เงินมาสำเร็จก่อนแล้วเอามาใช้จ่ายในโครงการนี้ก่อนคือแจกเงินให้กับประชาชนน่ะ
อืม
หลังจากนั้นกกต.อ่ะค่อยดำเนินการ
อืม
ว่านโยบายเนี่ยมันตรงปกหรือเปล่าเพราะว่าตอนหาเสียงรัฐบาลไม่ได้บอกนี่ว่าจะไปกู้เงินใช่ไหมแค่บอกว่าจะจ่ายคนละหมื่นแต่ถ้าสมมติไปกู้มาแล้วแจกอ่ะอันเนี้ยกกต.ถึงจะไปดำเนินการได้
ครับ อืม ครับ อืม
เออก็คือจะต้องรอให้รัฐบาลเนี่ย
ยังไม่ถึงหน้าที่ที่ต้องทำ
ใช่ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นตอนนี้กำลังรอดูอยู่เนี่ยนะคะนอกจากนี้นักข่าวถามคุณอิทธิพรอีกนะว่าแบบนี้จะต้องมีคนไปร้องเรียนก่อนหรือเปล่า
อืม
คือคุณอิทธิพรบอกเลยไม่จำเป็นต้องไปร้องเรียนนะเพราะว่ากระบวนการทำงานของกกต.เนี่ยจะมีผู้ร้องหรือไม่ร้องก็ได้ต้องดูว่าการดำเนินการเรื่องนี้เป็นไปตามที่หาเสียงเอาไว้หรือไม่ต้องรอให้ข้อเท็จจริงปรากฏจากรัฐบาลก่อนนี่ก็เหมือนอย่างที่บอกไง
ครับ อืม
รอให้เขาทำก่อนเออ
อืม อ๋อ อย่างว่าแหละ องค์กรอิสระแต่ละอันเนี่ยหน้าที่ไม่เหมือนกัน ปปชก็อาจจะเสนอแนะได้
อ่า
อย่างที่ได้ชี้ช่องมาให้ดูรัฐบาลเลยบอกว่า โอ้โห ลดลงได้ปะ แจกแค่กลุ่มเปราะบางไหม
อืม
เพราะถ้าลดลงมาเนี่ย
ค่ะ
เอาล่ะ รัฐบาลอาจจะไม่ต้องกู้ อาจจะใช้เงินแค่ไม่ไม่กี่แสนล้าน หรือว่าเงินในคงคลังอาจจะได้
ใช่ค่ะ คือจากห้าแสนล้านเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงอาจจะใช้แค่แสนกว่าล้าน
อืม อาจจะ อืม
อ่าประมาณนั้น
ไม่กี่ล้านคนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้
ค่ะ
แต่ท่านนายกรัฐมนตรีบอกเลย โอ้ ถ้าไปแจกกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะฮะ คือจะวัดยังไงอ่ะ คือก่อนหน้านี้มีเกณฑ์ออกมาใช่แหละ
อืม
อาจจะเงินเดือนมากกว่า เจ็ดหมื่น เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือไม่ได้ ก็คืออาจจะเป็นคนรวยหรืออะไรก็ว่ากันไป แต่ปรากฏว่าท่านนายกรัฐมนตรีกลับเอาเอาเอาออกมาบอกล่าสุด บอกว่าเขาก็ไปถามคนที่มีเงินเดือน เจ็ดหมื่น เขาก็บอกว่า
ค่ะ
เอ้า ผมก็เปราะบางเหมือนกัน บางคนนะ ผมก็เปราะบางเหมือนกัน
<laughs> คือ
ผมก็มีหนี้เหมือนกันไง
คือ คือคนที่เงินเดือน เจ็ดหมื่นเขาก็มองว่าเขาไม่ใช่คนรวยเพราะว่าตัวเองมีเงินเดือน
เออ อืม
เจ็ดหมื่น แต่ว่ามีหนี้ไง
อืม
อ่ะ
แล้วคราวนี้เขาก็ถามว่า อ้าว แล้วทีนี้มันจะใช้เกณฑ์เปราะบางได้ยังไงมันจะใช้อะไรวัดใช่ไหม
เออแล้วนายกก็ถามไปยังองค์กรอิสระที่เสนอแนะอย่างปปชว่าแล้วปปชมองว่าคนรวยอ่ะคือจะต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่แต่ปรากฏว่าตอบกลับมาไม่ได้นายกก็เลยบอกอ้าวแล้วจะฟังใครอ่ะ
อืม อืม แล้วจะเปราะบางยังไง คือจะวัดยังไงอะไรแบบนี้ฮะ
เออ ใช่